สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่แพลตฟอร์ม YouTube ของผมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องหนังสือที่เปลี่ยนแนวคิดและชีวิตของผมนะครับ หนังสือนั้นชื่อว่า The twenty-one Irrefutable Laws of Leadership หรือชื่อภาษาไทย ยี่สิบเอ็ด กฎเหล็กของผู้นำ ผู้แต่ง จอห์น ซี แม็กเวลล์ เป็นนักเขียนและนักบรรยายชื่อดังด้านภาวะผู้นำครับ ประเภทหนังสือ หนังสือพัฒนาตนเองและภาวะผู้นำ ตีพิมพ์ครั้งแรกในคศหนึ่งเก้าเก้าแปด และมีการปรับปรุงในภายหลังครับ โดยหนังสือเล่มนี้พูดถึง ยี่สิบเอ็ด กฎเหล็กของการเป็นผู้นำ ซึ่งเป็นหลักการที่ผู้แต่งมองว่าไม่สามารถปฏิเสธได้ หากต้องการเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ แต่ละกฎจะเล่าโดยใช้ตัวอย่างจริงจากองค์กร กีฬา การเมือง และธุรกิจ เพื่อให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงครับผม โดยผมจะยกกฎเด่นๆ ที่เราสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มาให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ หนึ่ง กฎแห่งขีดจำกัด Law of the Lid หมายถึงระดับความเป็นผู้นำ คือเพดานศักยภาพของทีมและองค์กร การที่ผู้นำมีทักษะและคุณสมบัติที่แข็งแกร่ง จะส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของทีมและองค์กร หม้อหมายถึงทีมหรือองค์กร ฝาหม้อคือระดับภาวะผู้นำของหัวหน้า และของที่อยู่ในหม้อคือศักยภาพผลงาน ความสามารถที่จะเติบโต ถ้าฝาหม้อปิดอยู่ต่ำ ต่อให้หม้อใหญ่แค่ไหน หรือใส่วัตถุดิบเพียงใด ของในหม้อก็เดือดขึ้นมาได้ไม่เต็มที่อยู่ดี ศักยภาพทีมก็ถูกจำกัดตามระดับของผู้นำ ในทางกลับกัน ถ้าฝาหม้อยกสูงขึ้นหรือถูกยกออก ทีมและองค์กรก็สามารถเติบโตและพัฒนา และยังสร้างผลลัพธ์ได้ดีมากขึ้นไปอีกครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้นำมีทักษะการสื่อสารที่ต่ำ ทีมจะสื่อสารติดขัดในการประสานงาน ผลงานไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าผู้นำเก่งในการสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าการวางกลยุทธ์ ทีมจะทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ ดังนั้นระดับความเป็นผู้นำคือฝาครอบของศักยภาพทีมครับ ข้อสอง กฎแห่งอิทธิพล หรือ Law of Influence การเป็นผู้นำนั้นไม่ได้มาจากตำแหน่ง แต่มาจากอิทธิพลที่สร้างกับผู้อื่น การมีตำแหน่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ความเป็นผู้นำที่แท้จริงนั้น คือการสร้างอิทธิพลต่อผู้อื่นทำให้พวกเขาเชื่อมั่น และเต็มใจที่จะทำตาม ข้อ สาม กฎแห่งกระบวนการ หรือ Law of Process คือความเป็นผู้นำนั้นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืน ความเป็นผู้นำไม่ได้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว หรือการได้รับตำแหน่ง แต่เป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม ในการพัฒนาทักษะและคุณสมบัติที่จำเป็น กฎแห่งอิทธิพลนั้นสามารถเปรียบได้กับแสงของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์คือผู้นำ แสงและความอบอุ่นนั้นคืออิทธิพลที่ส่งออกไป ต้นไม้และสิ่งมีชีวิตคือผู้ตามหรือทีมงาน ถึงแม้ดวงอาทิตย์จะไม่ได้บังคับให้ต้นไม้เติบโต แต่เพราะแสงและความอบอุ่นที่มอบให้ทำให้ต้นไม้เต็มใจที่จะยื่นออกมารับแสงเช่นเดียวกับผู้นำที่แท้จริง เขาไม่ได้ใช้แค่ตำแหน่งบังคับ แต่ใช้อิทธิพลสร้างความเชื่อมั่นทำให้ทีมอยากเดินตามเขา ดังนั้นความเป็นผู้นำนั้นไม่ได้เกิดจากตำแหน่งบนบัตรชื่อ แต่เกิดจากแรงดึงดูดและพลังงานในการโน้มน้าวให้ผู้อื่นอยากเดินตาม กฎข้อที่สี่ กฎแห่งการให้อำนาจ หรือ Law of Empowerment ผู้นำที่แท้จริงคือผู้ที่ทำให้คนรอบข้างเติบโต เมื่อผู้นำให้ความสำคัญกับการเติบโตของผู้อื่น พวกเขาจะสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้ในทีม ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานและพัฒนาตนเอง สามารถเปรียบได้กับต้นไม้กับเมล็ดพันธุ์ ต้นไม้ใหญ่คือผู้นำ เมล็ดพันธุ์ก็คือทีมงาน เมื่อต้นไม้ให้ร่มเงาน้ำและสารอาหารกับเมล็ดพันธุ์เล็กๆ เมล็ดพันธุ์เล็กๆนั้นก็สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหม่ได้เช่นเดียวกับผู้นำที่มอบโอกาสสนับสนุน และส่งเสริมให้ผู้อื่นได้เติบโตตามเขาเช่นกัน สรุป ผู้นำที่แท้จริง คือคนที่ไม่กลัวว่าลูกน้องจะเก่งกว่าเขา แต่ภูมิใจที่เขาเติบโตจนสามารถก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม หรือว่าไกลกว่าจุดเดิมที่เขายืนอยู่ ห้า กฎแห่งมรดก Law of Legacy ผู้นำที่ดีคือคนที่สร้างสิ่งที่ยังคงอยู่แม้ตนเองจะจากไปแล้ว สร้างวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการเติบโต ผู้นำที่ดีจะวางระบบและกระบวนการทำงานที่ยั่งยืน เพื่อให้องค์กรสามารถดำเนินต่อไปได้แม้จะไม่มีพวกเขาแล้วก็ตาม โดยหลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ผมก็รู้สึกว่าตัวผมเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยในเรื่องวิธีคิดความเป็นผู้นำ จากเดิมที่ผมเคยว่าผู้นำคือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าผู้นำนั้นคือคนที่สามารถสร้างอิทธิพลเชิงบวก และทำให้ทีมเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมได้นำไปใช้จริงตอนทำงานกลุ่มในมหาลัย แทนที่จะเป็นแค่คนสั่งงานให้เพื่อนทำ แต่ผมพยายามฟังความคิดเห็นของเพื่อน ให้โอกาสเพื่อนแสดงศักยภาพให้มากขึ้น ผลที่ออกมาก็ดีมากครับ และบรรยากาศในห้องก็ดีขึ้นด้วย ทีมก็พัฒนาได้เร็วมากครับ อีกเรื่องคือกฎแห่งกระบวนการ ผมเริ่มปรับใช้กับการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการวางแผนอ่านหนังสือ อ่านหนังสือสอบทีละขั้นตอน ไม่ใช่หวังว่าจะเก่งชั่วข้ามคืนครับ สาเหตุที่เลือกมานำเสนอหนังสือเล่มนี้ครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในหนังสือที่ได้รับการยอมรับระดับโลกนะครับ ด้านภาวะผู้นำ เนื้อหาอ่านเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงานกลุ่ม หรือว่าการทำงานในอนาคต ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนวิธีคิดของผมนะครับ จึงอยากแบ่งปันเพื่อนๆและวิธีคิดแบบนี้ให้ผู้ชมได้เห็นคุณค่าของการพัฒนาความเป็นผู้นำ โดยสรุปหนังสือ ยี่สิบเอ็ด กฎเหล็กของผู้นำของจอห์น ซี แม็กเวลล์นะครับ เป็นหนังสือที่ไม่ได้ให้แค่ความรู้เรื่องการเป็นผู้นำ แต่ยังให้แรงบันดาลใจ แนวทางในการพัฒนาตัวเอง หรือว่าสร้างอิทธิพลเชิงบวกให้กับคนรอบข้าง ผมหวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะช่วยให้ทุกคนสนใจที่จะลองหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่าน และได้ประโยชน์ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเหมือนผมได้รับครับ โดยเรียนรู้กฎเหล่านั้น ศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ และนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งผมเองนะครับ ก็ยังมีบางข้อที่ยังทำได้ไม่ดีมากนัก ผมก็จะเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ หากคุณปฏิบัติตามคุณซีแม็กเวลล์เขียนไว้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา มีสิ่งหนึ่งที่บอกผมกลับมานะครับ ว่าสิ่งที่รุ่งเรืองและล่มสลาย เกิดขึ้นได้ด้วยความเป็นผู้นำ สุดท้ายแล้ว ยิ่งคนพยายามทำสิ่งต่างๆในชีวิตมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งพบว่าการเป็นผู้นำสามารถทำให้เกิดความแตกต่างมากเท่านั้น ทุกคนที่คุณทำเกี่ยวข้องกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว ก็ขึ้นอยู่กับการเป็นผู้นำของคุณ ก็จำสิ่งเหล่านั้นไว้ให้ดี นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมสรุปให้นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังก็อยากจะสร้างความเป็นผู้นำเหมือนกับผมตอนนี้ หากคุณชอบฟังพอดแคสต์แบบสไตล์ผม ก็ฝากกดติดตามและสนับสนุนผมได้ครับ